แอฟ ปลื้มมาก จากโชว์เล็กๆสู่วิถีดนตรีโลก น้องปีใหม่ คว้าเหรียญทองพร้อมลุยต่อที่โอซาก้า คุณแม่คนสวยแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญโพสต์อินสตาแกรมเผยข่าวดี เมื่อลูกสาวคนเก่งน้องปีใหม่เอวรินคว้า Gold Prize จากเวที Osaka International Music Competition ประเภทการเล่นฮาร์ปท่ามกลางความยินดีของแฟนๆ ที่ติดตามพัฒนาการของหนูน้อยมาตลอด ในแคปชั่นแอฟเล่าย้อนถึงเส้นทางการเรียนดนตรีของลูกสาวว่า จากเด็กน้อยวันนั้นที่เพิ่งเริ่มเรียนฮาร์ปขยันซ้อมเพื่อโชว์ในรายการสามแซบแต่เพราะได้รับการ support อย่างดีจากอาจารย์น้ำหวานและคุณครูทับทิมที่ Harp Studio Thailand ปี happy มากเรียนต่อเนื่องจนเริ่มลงแข่งเหรียญทองนี้เพื่อได้ไปแข่งรอบต่อไปที่โอซาก้าเร็วๆนี้เป็นกำลังใจให้ปีด้วยนะคะ ข้อความดังกล่าวสะท้อนถึงความมุ่งมั่นและความตั้งใจของน้องปีใหม่ที่ตั้งใจฝึกซ้อมมาอย่างต่อเนื่องจนสามารถสร้างชื่อเสียงบนเวทีระดับนานาชาติพร้อมเปิดโอกาสให้ก้าวไปสู่รอบต่อไปที่เมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นเร็วๆนี้ แฟนๆต่างเข้ามาแสดงความยินดีและส่งกำลังใจให้คุณแม่และลูกสาวสุดน่ารักเดินหน้าคว้าความสำเร็จในเส้นทางดนตรีต่อไป